ความแปรปรวน ในการวิเคราะห์ข้อมูลจะต้องพิจารณาถึงความแตกต่างของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือความแปรปรวนมากกว่าความแตกต่างของค่าเฉลี่ย การคำนวณความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ สามารถเขียนด้วยสูตรอย่างง่าย ดังนี้ ข้อสังเกตจากสูตรจะพบว่า ค่าความแปรปรวนมีค่าเท่ากับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสอง ตัวอย่าง จากข้อมูลในตารางพบว่า ค่าที่วัดได้จำนวน 5 ค่า คือ 1 4 7 10 และ 13 มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 7 จงหาค่าความแปรปรวน จากโจทย์กำหนดค่ามาให้จำนวน 5 ค่า นำค่าแต่ละค่าไปยกกำลังสอง จะได้ดังตาราง จากสูตรการหาความแปรปรวน แทนค่าลงในสูตร จะได้ค่าความแปรปรวนเท่ากับ 22.50 และทำการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งจะได้ออกมาเป็น 4.74 ความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสอง มีสัญลักษณ์และสูตรการคำนวณค่าแปรปรวนดังนี้ กรณีข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ กรณีข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ข้อสังเกตเกี่ยวกับใช้ค่าการวัดการกระจาย ค่าพิสัย 1. พิสัยเป็นการวัดการกระจายโดยใช้คะแนนเพียง2ตัว ไม่ได้นำคะแนนทุกตัวมาใช้ในการคำนวณ จึงเป็นวิธีการกระจายอย่างหยาบๆ 2. พิสัยเหมาะสำหรับวัดการกระจายอย่างคร่าวๆ เมื่อต้องการทราบค่าการกระจายอย่างรวดเร็ว เพราะใช้เวลาน้อยในการคำนวณ 3. พิสัยเหมาะกับชุดข้อมูลขนาดเล็กมากกว่าขนาดใหญ่ เพราะข้อมูลขนาดใหญ่มีแนวโน้มที่ค่าพิสัยสูง 4. ไม่ควรใช้พิสัยในการเปรียบเทียบการกระจายของข้อมูลที่มีขนาดไม่เท่ากัน เพราะข้อมูลกลุ่มใหญ่มีแนวโน้มที่ค่าพิสัยจะสูง ข้อสังเกตของค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1. ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลที่ใช้คะแนนทุกตัวในการคำนวณ จึงเป็นการวัดการกระจายที่ละเอียดกว่าการหาโดยพิสัย 2. ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลที่นิยมใช้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวิจัย และ 3. ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นค่าการกระจายที่มีหน่วยเช่นเดียวกับหน่วยของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา ส่วนค่าความแปรปรวน ซึ่งมีค่าเป็นกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นค่าการกระจายที่มีหน่วยเป็นกำลังสองของหน่วยของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา